จอห์น อดัมส์เป็นผู้แทนจากรัฐแมสซาชูเซตส์ที่ผลักดันให้อเมริกาแยกตัวจากอังกฤษอย่างเปิดเผย เขามีวาทศิลป์ที่คมคาย และมีพลังในการโน้มน้าวสูง เขาพูดในที่ประชุมสภาภาคพื้นทวีป จนทำให้หลายอาณานิคมที่เคยลังเล เริ่มเปลี่ยนจุดยืนมาเห็นด้วยกับการแยกตัวเป็นเอกราช โดยอดัมส์เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ 5 คน ที่ได้รับมอบหมายให้ร่างคำประกาศอิสรภาพ แม้โทมัสเจฟเฟอร์สันจะเป็นผู้เขียนหลักก็ตาม แต่อดัมส์ก็มีบทบาทในการแก้ไขและปรับปรุงเนื้อหา ทั้งยังยืนหยัดผลักดันและปกป้องคำประกาศอิสรภาพ ให้ผ่านความเห็นชอบของสภาในที่สุด อดัมส์ยังเป็นคนที่เสนอชื่อจอร์จวอชิงตัน ให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพภาคพื้นทวีป ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในช่วงเริ่มต้นของสงคราม อดัมส์ยังเป็นนักการทูตที่ถูกส่งไปยังประเทศแถบยุโรป โดยเฉพาะในฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์ จนอเมริกาสามารถกู้เงินมาทำสงคราม และได้รับการรับรองเอกราชจากต่างประเทศในที่สุด